ห้องที่ 1 เมื่อทศกัณฐ์มอบให้พิเภกนำกุมารีกาลกิณีใส่ผอบทอง แล้วให้ยักษ์สุรการนำไปทิ้งในแม่น้ำวันวา ก็เกิดดอกบัวมารองรับผอบไว้ นางเมขลาพาทวยเทพเฝ้าดูแลกุมารีในผอบ จนลอยมาหยุดที่ท่าน้ำที่พระชนกฤๅษี ทรงเป็นกษัตริย์เมืองมิถิลาที่ละสมบัติมาออกบวช พระชนกฤๅษีเปิดผอบออกมาดู พบกุมารีจึงเก็บมาชุบเลี้ยงไว้ แต่ด้วยเห็นว่าตนนั้นเป็นฤาษีจึงไม่เหมาะที่จะดูแลกุมารีต่อ จึงได้ฝังผอบไว้ใต้ต้นไทรใหญ่ ผ่านไป 16 ปี พระชนกฤาษีไม่ได้ฌาน เกิดเบื่อหน่ายในเพศนักบวช ก็ดำริจะเสด็จกลับเมืองมิถิลา จึงใช้ให้นายโสมไปขุดหาพระธิดา ขุดเท่าไหร่ก็ไม่พบ ให้เสนาอามาตย์ช่วยกันขุดก็ไม่พบ ในที่สุด พระชนกฤาษีจึงทรงทำพิธีบวงสรวง มวลหมู่เทพยดา ตั้งสัตยาธิษฐานเสี่ยงด้วยบุญบารมี จึงไถค้นพบนาง ทำให้ทรงปิติโสมนัส และพระราชทานชื่อนางว่าสีดา แปลว่าเกิดจากคันไถ แล้วทรงลาจากเพศฤาษี เสด็จกลับคืนมิถิลาพร้อมกับพระธิดาสีดา